อย่าไปเรียกชื่อ คำพูดนั้นยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของใบหม่อน เธอถามต่อว่า มันคืออะไรเหรอยาย ยายทำท่าลังเลนาน ก่อนจะพูดว่า เมื่อก่อนแถวนี้เคยมีคนโดนหาว่าเรียนอาคมผิดครู เป็นคนดีแต่กลายเป็นผีร้าย เพราะใครบางคนในหมู่บ้านนี่แหละ เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นผีกระหัง ต้องถูกไล่ออกจากหมู่บ้านกลางดึก ถูกทุบตีจนแทบขาดใจ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อเขาอีกเลย ใบหม่อนขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ไม่เคยได้ยินคำว่าผีกระหังมาก่อน เธอถามยายต่อว่า ผีกระหังคืออะไร ยายหลบตาแล้วพูดว่า ผีกระหังนะ เขาว่ามันมีใบพัดไม้ไผ่ติดแขน บินได้ในเวลากลางคืน มีกะลาห้อยหลัง มันกินของสดของคาว ชอบเลือดไก่สดๆ หรือแม้กระทั่งคลื่นในคน บางคนบอกว่ามันบินคู่กับกระสือ แต่จริงๆมันน่ากลัวกว่า ฟังถึงตรงนี้ใบหม่อนถึงกับขนลุก แม้อากาศจะร้อนอบอ้าว แต่เธอรู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาทันที